สวัสดีครับผมคนชอบหวย Channel พี่น้อง อาจารย์เปียกด้วยครับเด้อช่องคนชอบหวย Channel มื้อนี้มา พบกับสูตรสองตัวบน สูตร B นะครับเด้อ สูตร B พี่น้อง สองตัวบนสูตร B จับให้บ่หลายตัวนะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็เด้อครับเด้อฝากคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับเด้อทุกกรณีนะพี่น้อง ให้สนับสนุน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อนำตัวเลข ของข้อไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สูตรสองตัวบนสูตร B นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ทำสูตร A ให้ดูนะครับ เน้นไปที่ สาม หกนะพี่น้อง วิ่งสามครับ เน้นวิ่งที่สาม รูดสาม ลองสองพี่น้องลองสองรูดสาม เน้นฟันสามหกครับก็มี ชุดสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดครับ ท่านใดที่ชอบสอง สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดได้พี่น้องเด้อ มักสามกะสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดครับ เน้นตัวเดียวครับผม สามหกพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับสูตร B สองตัวบนพี่น้อง สูตรง่ายๆครับผมคิดง่ายๆครับ สูตรสองตัวบนจะนำ สามตัว มาตั้งนะครับ งวดที่ผ่านมาออกห้าเก้าแปด เราก็ใส่ เลขท้ายเหมือนเดิมครับผม เลขท้ายของเฮา เลขแปดครับพี่น้อง เลขแปด บวกสี่นะครับ แล้วก็แปดบวกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ จะได้มาจับใส่กันนะครับ แปดบวกหนึ่งได้ สิบสองนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เป็นสามนะพี่น้องเด้อ เหมือนเดิมครับผม งวดนี้ วิ่งที่สองและสาม เน้นที่สามคือเก่าพี่น้อง เน้นที่สามสูตร B นะครับสูตร B แถวบนจะเป็นตัววิ่งนะพี่น้องเด้อวิ่งสองกับสาม แต่ว่าเราก็ไปเน้น เน้นที่สามนะครับ แถวล่างพี่น้อง แปดบวกหนึ่ง ที่เก้าครับผม เพิ่มไปอีกหนึ่ง ศูนย์ครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มหนึ่งนะครับ จับครับผม จะมาจับให้พ่อแม่พี่น้องได้ งวดนี้บ่หลายตัวนะครับ จับตัวแรกเลยพี่น้องตัวแรกก็จับแถวบนนะครับ สองเก้า ตัวต่อไปครับสองศูนย์พี่น้อง ตัวต่อไป ได้สองหนึ่งนะครับ จับแล้วก็ได้สามตัวนะพี่น้อง วิ่งสอง ตัวต่อไปครับ วิ่งสาม เน้นที่สาม ก็จะได้ สามเก้าพี่น้อง แล้วก็สามศูนย์ครับ สามหนึ่งครับผม ก็จะได้หกตัวนะครับหกชุด หกชุดเต็มนะครับ งวดนี้เด่นที่สามเพื่อเก่าครับ สามก็มีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งพี่น้อง เน้นที่สามนะครับอันนี้จะเป็นสูตร B นะพี่น้องเด้อ สูตร B จำได้นะครับเด้อจำไว้ว่า มีสูตร A สองตัวบนสูตร B นะครับอันนี้เป็นสูตร B นะพี่น้อง คนชอบหวย Channel นะครับเข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะไม่เด้อคอมเมนต์มา ทักทายคุยกันนะพี่น้อง อาจารย์เปียกครับคนชอบหวย Channel สองพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง วันนี้ก็บายบายนะครับ แดดออกฮ้อนคือกันพี่น้องฮ้อนมากๆเลยครับ รอผลนะครับเด้อ วันที่ สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อฝาก สูตร A และสูตร B นะครับ จะมีสูตร C อีกอยู่นะครับเด้อชุดบนนะครับ ชุดบน สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งแหละครับ มักเลขสองกับสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนี่พี่น้องเด้อ ฝากสูตร B นะครับเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ สูตร A ลงให้แล้ว สูตร B นะครับ วิ่งที่สามเหมือนเดิมครับ วิ่งที่สามลองสองนะพี่น้องเด้อลองสอง วิ่งสามลองสองครับ นี่ครับ ตัววิ่ง เน้น แถวสามนะครับเด้อสามตัวพี่น้อง มักเลขสามก็แค่สามตัวนะครับ สามชุดนะครับมักเลขสองก็ สามชุดไปกลับนะครับ บนอย่างเดียวนี่พี่น้องเด้อไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเด้อ สองตัวบนหาหลักร้อยมาใส่พี่น้อง หาหลักร้อยมาใส่ หลักร้อยก็ใส่ไปแล้วครับหกเจ็ดแปดเก้าครับ หกเจ็ดแปดเก้าใส่หลักร้อยพี่น้องมัก ตัวนี้ก็หกเจ็ดแปดเก้าใส่หน้า มักตัวนี้ก็หกเจ็ดแปดเก้าใส่หน้าพี่น้อง หลักร้อย ก็ขอบคุณนะครับเด้อสำหรับการรับชมครับผมสวัสดีครับคลิปนี้